มองแล้ว
เอาเอาเอาเข้าคอกเลยเออ โอ้ นี่นะครับสามตัวนะครับราคา หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับ ตัวแม่ตีไปนะครับห้าหมื่นนะครับตัวนี้นะครับสี่หมื่นนะครับแล้ว อ่าไอ้เจ้าน้องเล็กนะครับ สามหมื่น โอเคนะครับแสนสอง
มันต้องมีเทคนิคนะลุงของบนนี้ ใจผมไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ เขาแทงปึ๊ดเดียวเมื่อกี้ลุงเขาแทงไปแล้วนั่นน่ะอันนี้ใส่เชือก ง่วกับข้อยอันใดแห้งกว่ากัน
เอิ่น ง่วมันแห้งตัว
เดี๋ยวสิเป็นข้อยละตัวนั้นโอ้ยเอาเร็วเอาทองอะไรแล้วลุงควาย เอ็กเอ็กเอ็กไปดูควายดิเอ็กเอ้ย เอ็กไปดูควายดูเอาควายออกเร็ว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 
เฮ็ดเอาคุ้ยออก
เร็ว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  เร็วเร็วเอ็กเร็วเร็ว วิ่ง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 
กินกินน้ำ
คือแท่งง่ายแท้เนาะงัว
นี่แต่วัวเราเรื่องกินเหรอควาย ไปยังเหรอ
ลุง
อ่ะพอ
มิงบอกว่าแก้เมื่อยจากสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวทาง ไปไปไปเร็วเร็วเร็วไปมัดทุกตัวแล้ว วัววัวมัดทุกตัว
สวัสดีครับนะครับอันนี้เจ้านำชัยนะครับ เจ้านำชัยนะครับ นะครับลูกสาวของ นะครับ ซี วาย นะครับศูนย์เก้าหกนี่นะครับอายุ นะครับปีกับ กี่เดือนหน้านะครับ <coughs> ครับปีกับสองเดือนนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ <coughs> นี่นะครับสวย น้องนำชัย นะครับตัวนี้คือนำโชคนะครับอันนี้แม่นำโชคนะ นี่นำโชคนำโชค นะครับเป็นวัวนะครับสองตัวแรกของ นะครับ JPA Farm หนองบัวลำภูนะครับนี่นะครับอันนี้แม่นำโชคนะครับ <coughs> กำลังตั้งท้องนะครับ อืมนะครับน่ารักนะครับน่ารักเชื่องด้วยนะครับ อีกสองเดือนนะครับเดือนเดือนหกนะครับก็จะคลอดแล้วนะครับ นะครับในท้องก็จะเป็นลูกของเจ้า วาย แซด นะครับไอไลน์นะครับ นี่นะครับ เดือนหกนะครับวันที่สิบเก้า ครับสิบเก้าเดือนหกนะครับก็จะได้กำหนดคลอดนะครับของเจ้า นำโชคนะครับแม่นำโชคนะครับ
เออมองลงน้ำมันมีอยู่แล้ว
อ้วนแล้วครับอ้วนแล้ว กลับ โอ้ย มีเพื่อนแล้วมีเพื่อนแล้ว นี่นะครับเราได้แล้วนะครับ <laughs>
พวกนี้มองใหญ่เลย
เออ
เดี๋ยวเจอแน่ว่างั้น
เจ็ด เจ็ดสองใช่ไหม สามตัวเจ็ดสอง
มองกันใจตรงนี้